ครับ ดูครับดูการออกตัวดูการเคลื่อนไหว ดูครับ โอ้ดูมัน ดูยิ่งใหญ่อะดูภูมิฐาน ยิ่งใหญ่เยือกเย็น ดูครับ โอ้แฝงด้วยความอบอุ่นดูความมีเสน่ห์ของเขาอะดูครับ ดูก่อนครับ ดูการเคลื่อนที่ของเขา ดูแบบ ตุ้มนวลยิ่งใหญ่แต่แฝงความอบอุ่นนุ่มนวลนะครับดูครับ เขาคือใครครับ เขาคือนิสสันเซฟีโร่ A32 ครับนิสสันเซฟีโร่ A32 ยุค 90 ครับ มีใครไม่รู้จักครับยุค 90 เขาเป็นพระเอกตัวจริงฮะ ดูครับ
ขับไปเลยอ่ะ
ดูสภาพทั่วไปครับดูสภาพทั่วไปเขา แม็กขอบ 18 ดูนะครับ สีดำเทาฮะดำเทา ดูครับ ดูการเคลื่อนที่เขาครับ ดูภาพโดยรวมก่อนครับดูภาพโดยรวมก่อน โอ้ สวยงามครับสีนี่คือ 80-90% ครับไม่ต้องไปทำอะไรครับ มันจะมีเสน่ห์ของมันในตัวอยู่แล้วครับเซฟีโร่นิสสันเซฟีโร่ตัวนี้ ดูครับสมกับเป็นพระเอกยุค 90 จริงครับ ครับ สวยงามครับ ดูสีทั่วไปโอ้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับไม่ต้องทำอะไรครับ ดูสีครับ ดูนะดูแม็กขอบ 18 แก้มเตี้ยด้วย ดูมีเสน่ห์จริงๆครับ ดู นั่นแหละคือนี่คือเซฟีโร่ พระเอกยุค 90 ครับ เซฟีโร่ A32 สวยงามครับดู ครับ เนี่ยดูสภาพดูทั่วไปดูรวมครับ ใช้ได้ครับแม็กขอบ 18 แก้มเตี้ยโอ้โหดูแข็งแกร่ง ดูข้างในฮะสภาพข้างใน นะ เรา เตรียมพร้อมเต็มที่ครับนายช่างเขา เตรียมให้ทุกอย่างฮะดูเลยนะดูสภาพเบาะดูคอนโซลดูเบาะทั่วๆไปใช้ได้ครับข้างในยังสวยงามเหมือนเดิมครับ สภาพความเดิมๆยังอยู่ครับ สวยงามครับ ครับ เรื่องสีไม่ต้อง ไปทำอะไรครับดูสภาพ ก็คือ 80-90% นะครับ ยังมีเสน่ห์ของเขาคือสีเดิมๆอาจจะใช้งานมาแล้วหลายปีดู ก็คือไปใช้ได้เลยครับ ยังดูดียังมีเสน่ห์เหมือนเดิม ดูครับ แบตขอบ18ดู สี ดำเทา ดูสวยงามยิ่งใหญ่ เสน่ห์ยังไม่หายไปไหนครับยังดูยังเหมือนเดิมครับ อันนี้ราคาหลักหมื่นนะราคาหลักหมื่นนะเราขายแค่ 49,000 นะครับ 49,000 ตัวนี้ ปี 96 ครับปี 96 เครื่อง 2,000 นะครับเครื่อง 2,000 6 สูบ 2,000 ปี 96 เครื่อง V6 6 สูบปี 2000 นะครับ ปีเครื่อง 2,000 นะครับปี 96 ดูเลยครับสภาพเครื่องยังสวยงามยังเดิมๆอยู่เลยครับ ความแรงความเร็วไม่ต้องพูดถึงนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับดูเลยครับ เนี่ยเสียงเครื่องเดิมๆครับได้ยินไหมครับนี่เนี่ยก็ยังเสียงเครื่องอยู่นะยังใช้งานได้ปกติดูด้วยความสวยงามยังเหมือนเดิมอยู่แล้ว
กระดิกกระดิกกระดิก
เครื่อง 2,000 เนี่ยดูสภาพข้างในอ่ะ
นี่ก็ไป
นี่เกียร์ออโต้ครับ สภาพข้างในคอนโซลข้างในยังโอเคอยู่เลย เบาะไฟฟ้านะครับตัวนี้เบาะไฟฟ้าดูครับดูข้างใน เบาะนี่เรามาหุ้มเบาะ ถ้าไม่ชอบก็เอาออกได้ฮะก็เบาะหนังเดิมๆอยู่ข้างในแต่แล้วได้มาหุ้มเพื่อความสวยงามอ่ะนะใครไม่ชอบก็เอาออกได้เนี่ยนะดูดิครับ เนี่ยประตูดูดิครับแผงประตูดูอะไรโอ้สวยงาม ดูครับ ยังเดิมๆยังสวยงามอยู่เลย ดูเลยครับดู แผงประตูดู ครับ เบาะ ดูพรมข้างล่างนะเนี่ยกล้องอาจจะไม่ถึง ยังเหมือนเดิมฮะยังเดิมๆเลยผมปูพื้นข้างล่างอะผมพื้นข้างล่างดูแล้วโอ้ นี่เราขายแค่ 49,000 นะฮะ 49,000 โทรหาเฮียโกแล้วครับ 49,000 092-656-9766 ครับ 49,000 โทรหาเฮียโกครับ 092-656-9766 ครับ รีบโทรนะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ